สวัสดีค่ะทุกคน <laughs> ทานกาแฟกันนะคะ ทานกาแฟบนรถค่ะกำลังเดินทางไปงานแสดงสินค้านะคะ แล้วตอนนี้อยู่บนรถกำลังจะมารับ ของนะคะ ในจุดที่ขนส่งหมอชิดค่ะทุกคน เมื่อวานวันเสาร์ค่ะทุกคน ลูกค้า เข้ามาอุดหนุนอุ่นหนาฝาคั่งมากก็เลยแม่ค้าก็เลยไม่มีเวลาได้ทานข้าวเช้าเลย แต่ว่าก็จะทานบนรถอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่จะไม่ทานอะไรเลย มีขนมปังรองท้อง มีกาแฟแบบนี้นะคะ ก็ทานขนมอะไรบ้างที่พอสามารถทานได้ก่อนที่จะถึงงานค่ะทุกคน ไม่งั้นก็จะอยู่ในสภาวะที่ไม่สามารถทานอะไรได้เลยกำลังจะตักข้าวทานอุตส่าห์สั่งข้าวมาทุกคนลูกค้าก็เข้ามา ไอเราก็เลยจะนั่งกินให้หมดเลยทีเดียว มันก็กระไรอยู่คือก็อยากจะแบบทำแบบนั้นนะคะแต่ว่ามันต้อง service ลูกค้าเพราะว่าที่ร้านของรักจังก็จะเป็นประเภทกางเกงค่ะทุกคนค่ะ ดังนั้นกางเกงจะก็ต้องหาไซส์หาแบบหาสีให้ลูกค้า ถ้าลูกค้าไม่สามารถหาเองได้ เพราะว่าของของเราเยอะเนาะเพราะรักจังตั้งใจเอามาโละสต็อกเซลล์ค่ะทุกคนก็จะกองกองกองอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าก็จะพยายามทำเป็นแบบแบบแต่ลูกค้าก็ช่วยขยับแบบให้เราขยับไปขยับมาจนกระทั่งบางทีหาไม่เจอ นี่ค่ะ ขนมปังทุกคนที่รักจังทานประจำก็คือขนมปังโฮลวีตนะคะ โรยด้วยน้ำผึ้งแล้วก็รักจังสั่งกาแฟที่ เซเว่นนะคะทุกคน แต่ว่าแก้วของเขาเป็นแก้วพลาสติกนี่เตรียมแก้วของเรามาจากบ้านที่เป็นเซรามิกนะคะ เดี๋ยวค่อยเทใส่ค่ะทุกคนเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะ กระเด็นกระดอนเพราะว่านั่งอยู่บนรถมันก็จะสะเทือนเลื่อนลั่นประมาณนี้เนาะแต่แล้วยังทำขนมปังก่อนแล้วก็เอากาแฟมาเทนะคะ แล้วก็เราก็จะทานไปพร้อมกับขนมปังแบบนี้ค่ะทุกคน นี่ขนมปังโปรดที่รักจังทานประจำอยู่ที่บ้านสวนนะคะ ไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะคะ เราก็ทานแบบนี้ ใส่ น้ำผึ้งนะคะโรยน้ำผึ้งค่ะทุกคน รองท้องก่อนเนาะเดี๋ยวถึงหน้างานนี่ค่ะ สั่งมาแบบนี้ค่ะทุกคนเป็นกาแฟร้อนเพราะไม่ได้ทานจากบ้าน ลืมซื้อกาแฟค่ะทุกคนกาแฟหมดนี่เขาจะมาเป็นแบบนี้นะคะแล้วจังจะ
นี่
อะไรลูก
ฝาเนี้ยเปิดนะสมมติเปิดนะปึ๊บกระดกได้เลย
ก็มาม่าก็ไม่อยากกินมันร้อนไงลูกมันไม่เหมือนน้ำเย็นไงลูก
อ๋อเหรอ มันเป็นฝาเขาเรียกฝาจิบ
มันต้อง เข้าใจมาม่าก็จะไม่แบบนั้นไงเพราะว่ามันไม่เหมือน ถ้าน้ำเย็นมันจิบมาม่าเห็นอยู่ แต่มาจะเทแบบนี้แล้วก็กินเป็นแก้วมันจะ happy กว่าไงทุกคนค่ะนี่แล้วจังก็จะถ่ายมาใส่ในนี้นะคะ ใส่ในแก้วเซรามิกของเรา ดีกว่า จริงๆว่าจะเทตั้งแต่แรกแล้วแต่มันไม่มีที่วาง อันนี้มันมีตรงนั้นวางได้ ทานกาแฟดำกันค่ะทุกคน ขนมปังค่ะ ดูเวลากี่นาทีแล้ว มามามองไม่เห็นหนูเห็นเวลาไหม
โอ้โหมาใกล้ๆยังมองไม่เห็นเลยให้ฉันมองตรงนี้เหรอ
เกินละ3 ทีโอเคขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะนี่ไปกับลูกชายนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะเดินทางก่อนนะคะระหว่างเดินทางก็หาอะไรรองท้องแบบนี้ละค่ะไม่งั้นเดี๋ยวไปที่งานก็จะไม่สะดวกทานนะคะทุกคนขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย